พูดถึงอยุธยา ทุกคนก็จะนึกถึงวัดดังๆมากมาย แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าจริงๆแล้วอยุธยามีวัดสวยๆซ่อนอยู่อีกมาก วันนี้ W on Earth จึงพาทุกคนมาชมวัดสวยที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดมเหยงค่ะ เราจะเข้าไป บูชาพระกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะ พาชมกัน รอบๆวัด ปกติที่นี่ค่ะ เขาจะมี การมาปฏิบัติธรรมกัน
ซึ่งอยู่ข้างๆตรงข้ามกับโบราณสถานไม่ได้อยู่ในโซนนี้
ด้วย ไม่ได้อยู่ในโซนนี้ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
แต่บางคนมาปฏิบัติธรรมอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มีโบราณสถานที่สวยมากอยู่
ดูได้จาก รอบๆทางเดิน ก็รู้สึกได้ว่าที่นี่ เป็นโบราณสถานที่เขาเริ่มมีการบูรณะมาบ้างแล้ว สำหรับทางเดินนี้นะคะ เขาเรียกว่าฉนวน เป็นกำแพงสองข้างทางที่มีบัวอยู่ด้านบน คล้ายกับกำแพงแก้วค่ะ ที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นทางเชื่อมระหว่างซุ้มประตูกับพระอุโบสถ ส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าเป็นทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์หรือชนชั้นสูงสำหรับใช้ในการเข้าออกค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดมเหยงค่ะ โดยที่วันนี้เป็นวันธรรมดา มีค่าเข้าสำหรับชาวไทยอยู่ที่คนละ 10 บาท แต่ชาวต่างชาติเนี่ยจะอยู่กันที่คนละ 50 บาทนะคะ เรามายืนอยู่ที่วัดมเหยง โดยที่อุโบสถที่นี่จะสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาด 17 เมตร ยาว 35.2 เมตร ซึ่งตั้งอยู่บนฐานที่โค้งเป็นรูปท้องเรือสำเภาค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบของอาคารที่นิยมสร้างกันในสมัยอยุธยานะคะ พระประธานของที่นี่นะคะ เป็นพระประธานที่สร้างขึ้นจากหินทราย แต่ว่าเนื่องจากว่าสร้างมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ย พระประธานก็ได้ผุพังไปแล้วเหมือนกัน ตามที่เราเห็นตอนที่เราขึ้นไปไหว้เมื่อตะกี้นะคะ เนาะ
เมื่อก่อนเป็นอาคารสองชั้น
ค่ะ ที่นี่เรียกว่าตำหนักกำมะเลียง ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัดกุฎีดาว พระตำหนักเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของวัดกุฎีดาวเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดกุฎีดาวค่ะ วัดกุฎีดาวเนี่ยสร้างอยู่นอกเกาะอยุธยานะคะ เขามี เจดีย์รูประฆัง เป็นองค์พระประธานนะคะ แล้วตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือตำหนักกำมะเลียนค่ะ เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ชั้นที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก จะสังเกตว่าทางด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะสร้าง ขอบหน้าต่างเป็นรูปกลีบบัว ซึ่งเป็นซุ้มโค้ง เป็นอิทธิพลที่ได้รับมาจากทางตะวันตกสำหรับตอนนั้นนั่นเองค่ะ
วัดกุฎีดาว เป็นวัดที่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้าง แต่เป็นวัดที่หลายคนคุ้นหูคุ้นตา เพราะวัดแห่งนี้เป็นโลเคชั่นของละครไทยอย่างพิศวาส ซึ่งเล่าถึงตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ซึ่งตามตำนานเล่าว่าได้มีการพยายามขุดสมบัติภายในบริเวณวัด แต่มักมีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นเสมอ ทำให้การขุดค้นสมบัติจึงต้องล้มเลิกจบจนทุกวันนี้
ตรงนั้นแหละเจดีย์ ข้างนอกอะ
ที่หักเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอุโบสถที่มีพระแค่นี้เนาะ
จากด้านในอุโบสถนะคะ เราจะมองเห็นเจดีย์พระประธานซึ่งเป็นเจดีย์ทรงรูประฆัง ที่เป็นเจดีย์ประธานสำหรับที่นี่ค่ะ
เหมือนยอดพระประธาน
จะอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ
หักไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ร้อนมาก
นี่เป็น พระเจดีย์องค์ประธานเนาะ
ใช่ค่ะ ที่เมื่อกี้ที่เราถ่ายเห็นจากในพระอุโบสถนะคะ อันนี้คือ สภาพที่เหลือ ผ่านกาลเวลามา เจดีย์ องค์ประธานของเรา วัดโลกยสุธารามค่ะ หรือวัดพระนอน ที่นี่มีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยา โดยมีขนาดความยาวตั้งแต่พระเศียรจนถึงพระบาทขนาด 42 เมตรด้วยกัน และเราจะเห็นว่าพระเศียรรองรับด้วยดอกบัวค่ะ โดยที่มีเท้า
พระบาท
เป็นพระบาทหรือเท้าเนี่ย ตั้งฉากเป็นสี่เหลี่ยม รวมไปถึงขนาดนิ้วเท้าก็จะหลดกันทั้งหมดค่ะ รวมไปถึง เราจะเห็นรอบๆของ องค์พระนอน จะมีเสาขนาดแปดเหลี่ยม อยู่ 24 ต้น ทำให้สันนิษฐานได้ว่า พระนอนของเราเคยประดิษฐานอยู่ในพระวิหารมาก่อนค่ะ วัดโลกยสุธารามหรือว่าพระนอนเนี่ยก็สร้างขึ้นในอยุธยาตอนต้นเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับสองวัดที่ผ่านมา บริเวณตรงตัวพระนอนนะคะ เขาห้ามปิดทอง เราจะมีองค์จำลองให้เวลา นักท่องเที่ยวนำดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย สามารถปิดทองในองค์จำลองได้ แต่ว่า ห้ามนำทองมาปิดที่องค์พระประธานค่ะ
องค์จริง
องค์จริงค่ะ ใช่
ความยิ่งใหญ่
คุยกับเป็ดค่ะ แม่มีรองเท้าขายไหม
เออไม่มีอะแม่
<laughs> ไม่อยากถ่ายให้ดูเลย เท้าเปล่า
<laughs>
<laughs>
ไป location สุดท้ายของเราวันนี้
ค่ะ ก็คือวัดพระงาม ที่นี่เป็น unseen เพราะว่ามีประตูที่มีต้นโพ
ขึ้นปกคลุม
ใช่ เขา เรียกว่าที่นี่เป็นประตูกาลเวลาค่ะ ปกติแล้วจะมีช่วงระยะที่สวยงามตอนที่แสงอาทิตย์ลอดผ่านมา แต่จะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 6 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็น แต่ดูจากสภาพอากาศวันนี้อาจจะไม่ได้แสงสวยๆเท่าไหร่นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลอดประตูกาลเวลากัน
ไปเลย วัดพระงามนะคะ จะมีเจดีย์ องค์แปดเหลี่ยมเป็นพระประธานของที่นี่ค่ะแล้วเราเข้าไปบูชาท่านกันก่อน แล้วเดี๋ยว เดินดูรอบๆกันค่ะ
ไปถ่ายรูป กับประตูกาลเวลาด้วยเนาะ
ใช่ จริงๆอดีตนะคะเคยมีพระอุโบสถ อยู่ ตรงนี้ด้วยแต่ ก็คง นานแล้ว
ถ้าเพื่อนๆ ได้มีโอกาสเดินทางมาอยุธยา อย่าลืมแวะมาอุดหนุน ดอกไม้ธูปเทียน ของฝากของที่ระลึก เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย และลองหาชุดไทยสวยๆ มาเดินถ่ายรูปเล่นกันที่อยุธยาได้นะคะ